พยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าพัฒนาการล่าสุดในโครงการขีปนาวุธของเกาหลีเหนือไม่ได้เป็นภัยคุกคามถึงขั้นต้องพัฒนาไปเป็นสงครามได้และสหรัฐอเมริกาก็มียุทธศาสตร์ด้านอื่นที่จะมายุติปัญหานี้แต่ถ้าย้อนไปดูการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีสัญญาณหลายอย่างที่อาจจะแสดงให้เห็นว่าต้องจับตามองยังคงไว้วางใจไม่ได้ติดตามจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
ทะยานสูงถึงบรรยากาศโลกชั้นเอ็กโซสเฟียร์หากวัดจากฐานยิงขีปนาวุธวาซอง 14 พุ่งขึ้นไปถึง 2,800 กิโลเมตร
내부 온도는
แม้สังเกตการ ใกล้ชิดแต่ความสูงขนาดนี้ลำพังกล้องส่องทางไกลคงช่วยให้คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือเฝ้ามองความสำเร็จของโครงการขีปนาวุธข้ามทวีปได้ไม่นาน
핵탄두 폭발 조정 장치는 정상 동작하였으며 전 동행한 일꾼들과 함께 영상 표시 장치의 경의하는 최고령도자 동지께서는.
วาซอง 14 กลายเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปลูกแรกที่เกาหลีเหนือต้องการมานานมีทีมนักวิจัยพัฒนาอย่างเข้มข้นและครั้งนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมา สะท้อนผ่านตัวแทนของชาติมหาอำนาจที่ยอมรับว่า
強い結束のもとに。
นี่คือขีปนาวุธข้ามทวีปอาจยิงได้ถึงบางส่วนของสหรัฐอเมริกาฝั่งตะวัน
World War I, the transatlantic bond between the United States
ตก
Towards the development of an intercontinental ballistic missile with a nuclear capacity
and Europe.
ขีปนาวุธข้ามทวีป
capable of reaching the United States.
หรือ Intercontinental Ballistic Missile
Pyongyang is widely believed to already possess enough fissile material in North 2006, including
มีชื่อ ย่อว่า ICBM คำว่า Ballistic สะท้อนการทำงานของมันได้ดี เพราะ ใช้แรงส่งทะยานขึ้นให้สูงที่สุด
Taepodong 2, believed to be capable of reaching Alaska.
ก่อนพุ่ง ลงสู่เป้าหมาย
After further unsuccessful tests, in December 2012, North Korea successfully fired an Unha-3 rocket with a range of 6,006.
ยิ่งพุ่งขึ้นสูงเท่าไรขา ลงสู่เป้าหมายที่ต้องการ ทำลายยิ่งทำความเร็ว ได้มากขึ้น ที่สำคัญเกาหลีเหนือมักจะอ้างว่าขีปนาวุธของ
In September satellite in orbit.
พวกเขาติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์
In January 2016, North Korea claimed to have tested a hydrogen.
ความรุนแรงของนิวเคลียร์และความเร็วของขีปนาวุธทำให้ฝ่ายป้องกันต้องพัฒนาระบบต่อต้านขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพมากพอ ตรวจจับให้ไวและยิงสกัดให้ทัน อาจเป็นปัจจัยสำคัญมีส่วนให้ระบบต่อต้านขีปนาวุธทาร์ดจากกองทัพอเมริกาถูกติดตั้งไว้ในเขตเกาหลีใต้ โสมแดงซ้อมยิงขีปนาวุธโสมขาวส่งสัญญาณตอบโต้จัดแผนซ้อมรบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานและแสดงศักยภาพของทาร์ดให้เป็นที่ประจักษ์ สำนักข่าว CNN อ้างว่าเกาหลีเหนือทดสอบขีปนาวุธจำนวน 17 ลูกจากการทดสอบ 11 ครั้งในปี 2560 ขีปนาวุธที่ถูกทดสอบมีทั้งพิสัยใกล้กลางไกลขีปนาวุธที่ปล่อยจากเรือดำน้ำและล่าสุดขีปนาวุธข้ามทวีป ผู้นำสหรัฐอาจสั่งกองเรือแปซิฟิกเดินทางเข้าใกล้คาบสมุทรเกาหลี อาจแถลงข่าวที่ถูกนำไปตีความว่า
This continent no longer confronts the specter of communism.
สถานการณ์ คาบสมุทรเกาหลียากจะแก้ไขด้วยสันติวิธี และข้อความตอบโต้บางครั้งยังมีนัยยะฝากไปถึงผู้นำจีน
But today we're in the West.
ในฐานะชาติที่ถูกมองว่าใกล้ชิดเกาหลีเหนือมากที่สุด
Ladies and gentlemen, a few words to add to Secretary Tillerson's
แต่ เจมส์แมททิสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา
report to give you something from the defense perspective.
ออกมาสยบคลื่นลมในคาบสมุทร เกาหลีด้วยคำว่า
This has been a unique opportunity.
การทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปของเกาหลีเหนือไม่ได้ นำพาชาติพันธมิตรเข้าสู่
We also discussed the importance of freedom of navigation
สงคราม ไม่ได้ใกล้เคียงความเป็นไปได้และจะใช้มาตรการอื่นตอบโต้ต่อ
elsewhere in the region and the peaceful resolution of those disputes and the
ไป มาตรการที่ว่าหมายถึงมาตรการทางการทูตและเศรษฐกิจ ข้อสันนิษฐานหนักแน่นมากขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สหรัฐขึ้นบัญชีดำธนาคารจีนบางแห่งที่ทำธุรกิจกับเกาหลีเหนือ นี่อาจเป็นมาตรการกดดันทางเศรษฐกิจแบบที่เจมส์แมททิสกล่าวไว้
떨쳐나갈 것입니다.
อุรชัยสอนแก้ว ไทย PBS รายงาน